สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะพาไปเดินเล่นที่
ออสเตรเลียนะครับผมเป็นไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลย
นี่ครับ ซันตาคลอสก็มา นี่ซันตาคลอสมาแล้วนะครับรถซันตาคลอส นี่ซันตาคลอส Hi Merry Christmas นี่ครับซันตาคลอส รถซันตาคลอสนี่ซันตาคลอสจะไปแล้ว นี่ครับ ตลาดวันศุกร์ ที่ออสเตรเลียเป็นอย่างนี้ครับ แล้วอันนี้ก็คือ มันเป็นร้านอาหารตุรกีนะ แล้วอันนี้ก็ ทางตลาด อันนี้ร้านอาหารอินเดีย บรรยากาศมันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะพา ไปเดินเล่นที่อาหารร้านอาหารไทยนะครับ นี่น้องผมจะอยากไปกินอาหารไทย เดี๋ยวเราก็จะเดินไปร้านอาหารไทยนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะซื้อ
Take video?
Yeah.
Wait a minute, I have to do my hair first. Wait, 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 wait. Okay, hi guys.
Hi.
How would you like? I'm
Good, good.
I'm from Thailand, but I'm not really. My wife's from Thailand.
Uh, I speak Thai.
You speak Thai?
Yeah, yeah.
Thai Thai, any English? What Thai?
สวัสดีครับ นี่ผมอยู่ไทยนานแล้ว
สบายดีไหม
สบายดี
Where are you from in Thailand?
Uh, no, I'm from Arab, but I, I live in Thailand this year.
You lived in Thailand?
Yeah, yeah.
Oh, very good. Chulai.
Huh? ชื่อบัสซาม
Sibasam.
Yeah.
Okay, what would you like from the Sam? Do you want to order?
Yeah, yeah, one order. เอาข้าวข้าวผัดมีไหมครับ
Uh, put me. Put speak to me,
อ่า
No, he speak Thai to me.
not her. I can speak.
Can can
I can speak Thai,
Can you speak Thai?
but you cha cha, okay?
โอเคข้าวผัดไก่
Kapat guy, chai.
Yes. หนึ่ง จาน
Oh, very good.
No, no.
อ่ะหนึ่ง Yeah.
Chicken fried rice. And your name is Sam?
Yes. บัสซาม
Bassam.
Yeah.
Okay, and your friend here, does he want anything?
He's my brother.
Hi, brother.
Good. Get together.
One, just one chicken fried rice.
Yes.
One chicken fried rice for Bassam, please. Kapat gong?
ชื่ออะไร นะ
Uh, Kapat.
ชื่อบัสซามบัสซาม
บ้า
ซาม
สาม What mean?
Uh, can I have some money from you, please, Bassam?
Oh, yeah, yeah, okay, okay.
Um,
How much?
three thousand eight hundred dollars.
Oh, ma.
โอ้
<laughs>
Okay, to you as a friend, thirteen dollars.
Okay, thank
Thank you.
วันผัดไทย
fifteen, twenty dollars, Bassam. Three minutes.
you. นี่ครับในที่สุดแล้วก็เจอคนไทยนี่ครับ คนไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับเราก็เจอคนไทยที่ออสเตรเลีย
I give you one I will hot
ขอบคุณมากครับ
ร้อนมากนะ ร้อนร้อนร้อน
นี่ครับเขาเขาใจดีด้วยครับเขาให้ผมนี่ครับ
โอ้ very much.
Yeah.
Chicken fried rice for you.
Yeah.
Oh, สวยมาก
นี่ครับอาหารสวยมากเลยผมก็ไม่ได้กินอาหารไทยมานานแล้ว เดี๋ยวผมจะมากินวันนี้
Okay.
โอเคขอบคุณมากครับ นี่ครับก็เป็นตลาดนัดวันศุกร์นะครับ ทุกวันศุกร์ก็จะมีตลาดแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ฝนตกก็จะมีตลาดแบบนี้ จะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นยันถึง สามทุ่ม นี่ร้านอาหารไทย ผมคิดถึงไทยมากเลยนะครับ นี่ ผมเลยซื้ออาหารไทย เจ้าของร้านเขาใจดีมาก เขาแถม ให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะบอกว่ารสชาติที่ไหนอร่อยกว่ากันที่นี่หรือว่าที่ไทย อร่อย อร่อยจริงๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมืองที่ผมอยู่ กลางวันมันจะยาวกว่ากลางคืนนะครับ กลางวันประมาณถึงสองทุ่มสองทุ่มกว่าๆ ถึงจะดวงอาทิตย์ตก แล้วก็ ดวงอาทิตย์ขึ้นก็ตอนตีสี่ครึ่งนะครับตีห้า ตีห้าครึ่งมันก็สว่างแล้วครับ กลางวันมันจะยาวกว่ากลาง คืน มันก็มีคนเยอะๆนะครับ
These boots are gonna walk all over you. These boots are made for walking, but that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you.
ครับตอนนี้แล้วก็ จะกลับบ้านแล้วนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ